กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับช่องน้องนัดคือเก่าพี่น้องแต่เช้าแต่เสียวพี่น้องเอ้ยเฮาก็ออกมาลกกาแต่เช้าพี่น้อง เบิ่งในกานะพี่น้อง กาเป็นกากี่พี่น้องเอ้ย กาก็งามอยู่แต่ว่าอยากลกยากหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าน้ำบ่อยากพอปานใดแล้วก็มันอยากโปดพี่น้องเอ้ย อันน่าสิแล้วเท่าไรแพงกาอยากโปด แต่ก็ยังบ่แล้วง่ายเนาะถ้าได้ดำมือนี่ มันหากบ่มีกานะพี่น้องเอ้ยมันยากน้ำกาเนาะกาลกยาก คันแม่นได้ดำมือนี่กับ ประมาณหามือคือสิแล้วนะทงนี้เนาะ ประมาณสี่หามือคือสิแล้ว แต่ยังอีกทงหนึ่งที่ ต้นตาลนั่นแหละพี่น้อง อันนั้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คันสิแล้วได้เฮาเว้าไปก่อน <laughs> ตอนนี้เฮาสิมากินหมักหมูหวานพี่น้องเอ้ยแม่น้องอเนยปาดถาอยู่ตอนนี้ เป็นจังไดป้าแดงจึงคืง
สบายดีพี่น้องป้าลุงเอ้ยหมักหมูในสวนหมักถั่วมันน้องอันเนยหมากเดียวนี่แหละพี่น้อง
ปลูกเองบ่ได้ใส่ สารเคมีอันใดเนาะมีแต่ผุ่นคอกพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติหวานหวานนี่นะ
อื
แซ่บแซ่บ
มมากินนำกันเด้อพี่น้อง
ใจก็เต็มมันนะบริโวบริเวได้ใจน่ะเต็มอับอับ
สามสี่แซ่บ สบายดีพี่น้อง กินแตงโมหวานๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อแต่เช้าเลยโอ้กินแทนข้าวอันนี้พอได้อุ่นท้อง เพื่อจะได้กินข้าวก็สวยพุ่นเลยเนาะก็สิกินหมักโมหวานนี่แหละ
แม่น้องอันเนยที่สั่นๆก็เลย
ก่อน
อยากกินหมักหมู ก็เป็นยังไม่เมื่อยมันนี่
มาเด้อมาเด้อ
ในก็บ่อยากหลายเนาะมีผายเดียว
อืม หวานเลยพี่น้อง หวานอันนี้อร่อย ปลูกแบบธรรมชาตินี่สิหวานกว่าแบบพระเจ้านะเนาะ หวานหวาน ทำแบบเขาเจ้าฉีดยาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอะไรอย่างนะใส่ปุ๋ยลายนะมันสิเป็นเบาๆ อันนี้แบบ
ใจก็เต็ม
ปล่อยธรรมชาติเลย อืม
หวานคักเนาะ
ย่อยข้างเลยพี่น้องเลย ความ
ให้ถ้าพ่อกินน้ำเด้พวกมันลกหญ้าอยู่หน้าพุ่นเนาะ ว่าเพิ่นกินน้ำเหลือจักเที่ยงก็มีแฮง
เอ้ยเที่ยงนี้ว่าถ้าพอกิน
หวาน
หวานเนาะ
หวานหวาน ทำไมไม่ไหวเพิ่น
จะได้พี่น้องสิว่าเฮาตัว พี่น้องบ่ได้กินน้ำอยากให้กินน้ำเด้เนาะ มันคือว่าหวาน
หวานคักเลยได้ หวานหวาน หวานแซ่บนะมะม่วงเขาปลูกธรรมชาติเด้เนี่ย กินมันกินฝุ่นขี้งัวมันเลยหวาน ฝุ่นขี้งัวคักๆเด้อนี่ จะคุ้มบักถั่วไหมน้องเอาเนย เอาในไว้ก่อน เดี๋ยวแม่น้องเอาเนยสิตากแดดสิปลูกต่ออีก
ปลูกได้บ่ในมัน
ได้
ก็ได้ว่าซื้อมาเป็นกระป๋องอย่างเดียว
บ่แล้วกันในมันแหละนี่
อืม
มันเอาเนยอันนั่นมันอยู่ในฝุ่นในหยังนะแบบ งัวกินหรือว่าช่างนะ บักโม่พันบิ๊กสั้น
มัน แขวบ่ค่อยดีปานใด คบก็สิบ่ได้
เปลี่ยนง่ายเนาะ
อืม
แบบหวานเนาะ
หวานคักเลย
ตากล่องมันจะว่าหยาบ่จัก <laughs> มันหวานแซ่บๆไปบ่ยา
ตากล่องทากินน้ำลังดักตากล่อง
อืม อืม กินแต่เช้าแต่ห้อง
กินแต่เช้าแต่เสียวกินแล้วเราก็ทอนกาต่อพี่น้องเลย
เพื่อจะกินข้าวเช้าอีกวันสิบโมง
อืม อืม
พอเนยก็ยิ้มไปเปื่อยวะ เนยก็ต้องหยุดก่อน
หลังจากกินหมักหมูแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หลังจากกินหมักหมูแล้วเราก็จะมาถอนกาต่อ
แม่น้องอันเนยก็มาคาบต่อ
เป็นจังไดพี่น้องกล้างามอยู่บ่ เข่าทั้งหลังก็สีเขียว กำลังเขียวพี่น้องเอ้ยพ่อน้ำพ้นใหม่ เขาหน้ากำลังเริ่มเขียวหญ้ากำลังขึ้น
หลังจากยามสายพ้นยังบริตกใส่จักเถื่อ
แม่น อันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าฝนตกใส่ตอนดำนาแล้วเนาะตอนดำมันดำแล้วข้างหลังเฮานี่ดอกโอ้ยว่าแล้วบ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย ก็น่าจะว่าดำนาแล้วแต่ขึ้นคือยังลกก้าอยู่น้องนัด ย่างเด้อพี่น้อง
มันอยากมีหยาเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยข้าแต่ลกกาดำหน้าพี่น้อง แม่เฒ่าบ้านนุ่นสูงมาแต่สวรรณเขตกะ
ยังบ่ได้ไป
ห้องบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่น หากัน
ไป
หายทนี่ป่าแสบท้าไม่ดอกว่าเพิ่นนั่น เศร้าคักแล้วบ่แต่ว่าเฮา ข้าวน้ำน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
นาบอยเพิ่นว่าดีขึ้นหลายเพิ่นว่า
แม่น ดีขึ้นหลายก็ดีใจนะแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นใจสิบ่ได้เจ็บปวดทรมานอีก เฮาก็ไปแต่พุ่นแหละ เฮาก็พาจากดำให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยมันแต่เฮิงเลย บ้านนุ่นนุ่นสูงน่ะเขาอันหน้าจนว่าแตกกกแตกกอบ่แล้วเฮายังบ่แล้วอยู่ เฮาก็เลยพ้นตกลงมาก็ตกบ่แห้งไปได้พี่น้องพอดีท่วมก้อนขี้ไทยเนาะ เฮาก็อยากพาวดำให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะก้าก็ลกหญ้าคือแนวนี้เนาะ
มันเป็นหยัง
มีแต่หญ้าก้ากันนี่ ลกกากับบ่ไหวบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ลกไว้บ่ได้หญ้าก็หญ้าเทียมกับ
หญ้าลายต้องเลือกหญ้านำ
ทานเฮาบ่ได้ใส่ศพมือแบบนี้ลกไปอันอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มือสิซอดพี่น้องตอนนี้ก็ลังเริ่มแล้วเริ่มเจ็บแล้ว มือสิซอดอันเลือดก็สิไหลออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะมันเป็นการ
แม่นก้าก็เป็นก้าแก่ก้าได้เดือนปลายเลย สองเดือนปลายคือว่าบังนะกาเนาะ
แม่
หน้าใกล้สิ ใกล้คอนเขาได้พม่าเลยเพราะว่าก้าเพิ่นก็ลกหญ้าพี่น้อง ตอนนี้ตะเวนกำลังขึ้น
แสงแดดอ่อนๆยามมื้อเช้า
บ่าวต้นกล้ากับบริมาลกกล้าน้ำดอกพี่น้องเพิ่นสิไปสวรรค์พี่น้องเอ้ย
ไปเอายา
เพิ่นสิไปเอาเอายาเพิ่นอยู่สวรรค์นะเขตเนาะ เพื่อเพิ่นสิขี่รถจักรไปฮอดพี่น้อง
มันเข้าตัวเมืองบ่บัดนี้
เพิ่นว่าคันว่าขี่รถสายทางกะ
แม่น
เพื่อสิได้มากะ ดนหั้นนะเฮิงเสียเวลาอีกเพิ่นว่า
เออ โอ้
พาวไปพาวมาเพิ่นสิมาลกกล้าดำหน้าซอยอีก เพิ่นก็เลย อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยยาเบิด ก็ต้องไปรับยาคือเก่า เพราะว่ากินยังก็ยังกินบ่ได้กินได้แต่ไข่เนาะ ก็เป็นตาสงสารเพิ่นได้เนาะ อายุก็ยังน้อยๆนะว่าเป็นโรคกระเพาะลำไส้
กล้วยเพิ่นก็กินอยู่กล้วย
กินได้แต่กล้วยน้ำว้าแหละ พี่น้องพบพ่อกันดำหน้าต่อไปพี่น้อง พี่น้องตอนนี้กำลังสิมาดำนาพี่น้องเอ้ย เป็นยัง <laughs> ว้ายรถเข็นตกให้หน้า
เพิ่นตั้งแต่บ่มา
<laughs> โอ้ยจะเป็นซาดหน้าหายบักใหญ่พี่น้องตอนนี้กำลังสิมาดำนาเนาะ ทีมงานกำลังนำหลังมา มาดำกันสามคนสนีป้าน้องต้านแล้วก็น้องนัดเนาะ มาดำกันสามคนพี่น้อง ฝนตกลิ้นแย่ๆฝนตกลิ้นป่าลุงเลย ตอนนี้กะย้ายมัดก้าเรียบร้อย สนีป่าลุยแล้ว
บายดีป่าลุง
อืม มือเห็นยังนะมือเป็นยังนะ
ดำนา เขาติดมือหากินเขายาก
<laughs> หากินขยะแล้วก็มาดำหน้าต่อพี่น้องเลย พี่น้องตอนนี้กำลังสิดำหน้าพี่น้องเลย
ดำนาน้ำกันเด้อพี่น้อง
ดำหน้าน้ำกันได้ทุกคน ดำหน้าฝนตกลิ้นเนาะ แต่ว่าขั้นที่ตกแห้งๆกับบ่ตกตอนนี้กับฝนตกลิ้นเลยพี่น้องเลย อันไห้นี่ก็เป็นอันหน้าที่ดินทรายนี่จักหน่อย แต่ว่ายังนุ่มอยู่ตอนนี้จักหน่อยต่อไปฝนตกลิ้นเรื่อยๆมันก็สิแข็งคือว่าเนาะตอนนี้เรากำลังสิดำหน้าพี่น้องให้แรกมือนี่เนาะ กำลังลงมือ กล้ากะกล้า ใหญ่แน่ก็สิดำง่ายแน่เนาะ ดำสามคนมือนี่ พอน้องอเนยขาดไทย แม่อเนยลกก้าพี่น้องเอ้ยทั้งลกทั้งดำพี่น้อง ท่านบ่เห็นแบบนี้ก็สิบ่ทันน้ำเนาะ น้ำก็สิเบิดปลา
ใส่ขาเดี่ยวดำหน้า
ผู้ใดว่าอยากเห็นหน้าน้องนัดที่เมื่อวานนี่เนาะบอกโอ้บ่ได้เห็นหน้าซ้ำซั่น มื้อนี้ได้เห็นแล้วเด้อพี่น้อง
งามคือเก่า
เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มหน่อยเด้อ
เห็นไว้ต้นรอคือเก่าเหรอ
บ่นะบ่อยากกินหมู
โอ้ยเสี่ยวก็คือจ้องแท้
งามหรือขี้ลายก็ให้พี่น้องเบิ่งในตาเนี่ยนะเนาะพี่น้อง
นะ เสี่ยวโตมันคือจ้องแท้แม่
ป้า โธ่
ได้สิทะลุออกมา
งัวก็หิวหญ้าพี่น้องเลย หิวหญ้าบ่มีหญ้ากินงัวก็ได้
เอามันเหนียวมากินเลย
หยุดก่อนแป๊บนึง
โอ้
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดี